สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 สิงหาคมนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ก็ อยู่บนห้องวันนี้ร้านยังปิดอยู่ไง เพราะว่า ก็ไอ ฤทธิ์วัคซีนมันก็ยังไม่หายไปหมดแล้วนะ วันนี้ผมก็เลยแบบนอนๆอยู่บนห้องเนี่ย ก็ พักผ่อนมากมาย พักผ่อนเยอะๆ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะฮะ นี่ก็ เหมือนจะใกล้หายแล้ว ถ้าเกิดนอนอีกสักคืนก็คงจะหายแล้วล่ะ นี่ก็ไอ้ที่ปวดแขนปวดอะไรตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะปวดอะไรละ ก็แล้วก็การมีไข้อาการปวดหัวอะไรก็ หายไปแล้วนะฮะตอนนี้ นี่ผมก็ เอาพารา ใส่ไปกินพาราไปอีกเม็ดนึงเผื่อไว้ก็นั่นแหละ น่าจะช่วยได้นะ <laughs> ก็วันนี้ก็ อยู่บนห้องทั้งวันนะฮะ ไม่ได้ไปไหน ก็อ๋อใช่ ยายเมื่อวานยายมาใช่ไหมก็แล้วเขาก็เลยเอาน้ำพริกกะเปลือน้ำพริกกะปิไว้ตำไว้แล้วก็เอาไว้เนี่ยเอามาฝากไว้น้ำพริกกะปิยายอร่อยที่สุดนะฮะอร่อยที่สุดในโลก <laughs> น้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาทูอะไรเงี้ยกินกับปลาทูบวกผัดผักบุ้งนี่แหละอร่อยแซ่บแซ่บหลาย <laughs> มันเป็นอาหารบ้านยายไปนะยายทำอาหารอร่อยมากปลาราดพริกตั้งแต่ น้ำพริกกะปินั่นแหละแล้วก็หลายอย่างผัดผักบุ้งนั่นแหละไอ้พะแนงนั่นแหละ ต้มส้มปลาโอ้อร่อยเยอะแยะ ยายเอาจริงๆนะถ้าเกิดเขาเปิดร้านอาหารอะไรแบบนี้ก็น่าจะขายดีอยู่แล้วแต่เขาแก่แล้วก็ให้ เขาพักเถอะ <laughs> ไงก็ได้เป็นข้าเคยเป็นข้าราชการอยู่แล้วครับ ได้เงินบำนาญอยู่แล้วนะ ก็ให้พักอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปเถอะ แต่นี่ผมนอนดีกว่านะฮะเพราะว่ามันก็ดึกแล้วนะผมก็ง่วงเหมือนกันแหละตอนเนี้ย ก็นั่นแหละขอปิดคลิปเท่านี้วันนี้สั้นๆฮะไม่มีอะไรมากเพราะก็มันไม่มีอะไรจริงๆนี่หว่า <laughs> เฮ้ยมันไม่สบายไงวันแม่ก็เลยไม่ได้ ซื้ออะไรไหว้ไม่ได้ซื้อดอกไม้อะไรเลยก็ นั่นแหละให้ทำไงได้ล่ะ <laughs> ไม่ต้องมารักแม่แค่วันแม่หรอกถ้าจะรักแม่รักทุกวันสิวะ <laughs> นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวผมนอนละถ้าไงก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ